สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่ 13 เดือนสิงหาคมปี 2022 นะครับเมื่อวานนี้ในพื้นที่ลัดกะเหรี่ยงใกล้ๆกับตำบลลอยแก้วนะครับมีกองกำลังทหารมิ่นออนไลน์เข้าไปในพื้นที่ประมาณ200นายนะครับเข้าไปตั้งแต่วันที่ 9 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 13 วันนี้นะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองลอยก่อนะครับเข้าไปโจมตีทหารมิ่นออนไลน์อย่างหนักนะครับที่มุ่งหน้ามายังเมืองลอยแก้วนะครับแต่ทหาร KA หรือ KNDF ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเข้าโจมตี 2 พื้นที่ด้วยกันนะครับ
ရှေ့ ကလူတယောက်က သဘောကျတယ် ဟေး။
2-3 วันที่ผ่านมามีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทำให้ทหารมิ่นออนไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 12 นายนะครับตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันนี้นะครับทหารมิ่นออนไลน์เข้ามาในพื้นที่ประมาณ 200 นายนะครับมีรถหุ้มเกราะเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วเข้าไปในหมู่บ้านจับกลุ่มพี่น้องประชาชนนะครับอาจจะมาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ที่อยู่ในเขตเมืองลอยก่อโจมตีตั้งแต่วันที่ 9 นะครับแต่ทหารมิ่นออนไลน์ก็ยังเดินหน้าเข้ามาในพื้นที่เมืองลอยแก้วนะครับก็มีทหาร KNDF ร่วมกับทหาร KA เข้าโจมตีตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 13 วันนี้ทหารมิ่นออนไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 13 นายด้วยกันครับแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับแต่ทหาร KA หรือ KNDF นะครับได้ประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับให้ย้ายหนีออกจากหมู่บ้านนะครับเวลาทหารมิ่นออนไลน์เข้ามาในพื้นที่นะครับช่วงนี้ทหารมิ่นออนไลน์เริ่มจะจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านเป็นตัวประกันนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับที่สู้รบกับทหารมิ่นออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับแต่วันนี้ไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตไปนะครับสัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับจะขับไล่ทหารมิ่นออนไลน์ให้ออกไปจากพื้นที่ให้ได้นะครับในพื้นที่ลัดกยาใกล้ๆกับเมืองลอยก่อหรือเมืองลอยแก้วนะครับทหารมิ่นออนไลน์ก็ยังเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากนะครับมีการสู้รบกันอย่างหนักนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาพี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีกันจำนวนมากนะครับไม่ต่ำกว่า 8,000 คนด้วยกันครับทหารมิ่นออนไลน์เข้าไปข่มขู่พี่น้องประชาชนหรือขับไล่พี่น้องชาวบ้านให้ไปอยู่ที่อื่นนะครับไม่ยอมให้พี่น้องชาวบ้านอยู่ในบ้านตัวเองนะครับทหารมิ่นออนไลน์เข้าไปยึดแล้วตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับเอาหมูเอาไก่พี่น้องประชาชนหรือปล้นทรัพย์สินพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ทหาร KA หรือ KNDF เข้าโจมตีทหารมิ่นออนไลน์อย่างหนักนะครับตอนนี้ในพื้นที่ฝนก็ตกหนักนะครับยังไม่หยุดนะครับจนถึงวันนี้วันที่ 13 ก็ยังมีฝนอ่อยๆอยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่กองสกายนะครับเมื่อวานนี้กองกำลังกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับเข้าโจมตีค่ายทหารมิ่นองลายที่มาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่เมืองขินอูนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นะครับใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กยิงเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับใช้ RPG ยิงเข้าใส่ไม่ต่ำกว่า19นัดด้วยกันครับทำให้ทหารมิ่นองลายที่มาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า3นายด้วยกันครับแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากแต่ทหารมิ่นองลายก็ยิงตอบโต้ออกมาจากฐานนะครับแล้วมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ1ชั่วโมงนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากทหารมิ่นองลายมีปืนที่ทันสมัยกว่านะครับใช้ปืน RPG หรือปืน120 มม.ยิงตอบโต้กลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับแต่น้องๆเยาวชนที่ใช้ปืน RPG ยิงใส่ก็ผลิตด้วยตัวเองนะครับก็เลยยิงเข้าไปในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า19นัดนะครับทำให้ทหารมิ่นองลายที่อยู่ในฐานเสียชีวิตไป3นายด้วยกันครับแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับพี่น้องหลังจากนั้นทหารมิ่นองลายเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเวลา
ဆွဲချပစ်လိုက်တော့
17:30 น.นะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่เห็นว่ารถขบวนทหารมิ่นองลายเข้ามาในพื้นที่ประมาณ3คันนะครับเพื่อจะมาสมทบทัพตัวเองที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในช่วงเวลา
မှန် တယ်မှန်တယ် မှန်တယ်မှန်တယ်
10 โมงของเมื่อวานนี้นะครับทหารมิ่นองลายเสริมกำลังเข้ามาประมาณ40กว่านายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนไปวางทุ่นระเบิดไว้ข้างทางนะครับแล้วจุดชนวนระเบิดทำให้รถขบวนทหารมิ่นองลายได้รับความเสียหายไปอีก1คันนะครับแต่อีก2คันหลบหนีไปได้นะครับทหารมิ่นองลายที่นั่งมาในรถเสียชีวิตไป4นายนะครับที่น้องๆเยาวชนวางทุ่นระเบิดไว้ข้างทางประมาณ3ลูกด้วยกันครับทำให้รถเสียหายไปทั้งคันนะครับแล้วมีข้าวสารน้ำมันทหารมิ่นองลายที่อยู่ในรถนะครับพร้อมกับอาวุธปืนอีก4กระบอกด้วยกันกลุ่มน้องๆเยาวชนยึดอาวุธปืนทหารมิ่นองลายได้อีก4กระบอกนะครับร่วมกับลูกกระสุนหรือระเบิดหรือ
ဆွဲချ ပစ်လိုက်တော့ မှန်တယ်မှန်တယ် မှန်တယ်မှန်တယ်
RPG 1กระบอกนะครับกับลูกกระสุนประมาณ 1,000 นัดนะครับทหารมิ่นองลายจะเข้ามาในพื้นที่ภาคสกายใกล้ๆกับเมืองขินอูนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของภาคสกายนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF นะครับใช้ระเบิดมือขว้างเข้าไปในสถานีตำรวจหรือมีเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตไมเทียวตั้งอยู่ในสถานีนะครับมีตำรวจหรือทหารมิ่นองลายที่อยู่ในสถานีประมาณ15นายนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับใช้ระเบิดมือเข้าไปในพื้นที่นะครับแล้วขว้างเข้าใส่ในสถานี ทำให้ตำรวจที่อยู่ในสถานีได้รับบาดเจ็บไปหลายนายนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปกี่นาย เนื่องจากกลุ่ม PDF นะครับ ใช้ระเบิดมือขว้างเข้าไปในสถานีนะครับ ทำให้ได้รับความเสียหาย มีไฟไหม้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ กลุ่มน้องๆ เยาวชนขว้างระเบิดเข้าไปแล้ววิ่งหนีออกมาจากที่เกิดเหตุนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าตำรวจมิ่นอ่องลายเสียชีวิตไปกี่นายนะครับ ที่นั่งเฝ้าเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในพื้นที่นะครับ น้องๆ เยาวชนใจกล้านะครับ ขว้างระเบิดเข้าไปใส่พวกมิ่นอ่องลายที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายเช่นกันนะครับพี่น้อง มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับ ทหารมิ่นอ่องลายก็ยังประจำการอยู่ในพื้นที่จำนวนมากนะครับพี่น้อง ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။